สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผม ก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในคลิปเปิดกาชาตามล่าโคลาโบ Tokyo Revenger ซีซั่นสามนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็มาดูก่อนนะครับว่าตัวละคร มี skill อะไรกันบ้างนะครับผม ตอนแรกนะครับเป็นไมกี้นะเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกอมตะนะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหาย สามพัน อ่า สามสิบสาม เท่านะครับให้ศัตรูรวมกัน ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อ่าลืมดูอีก skill นะครับผม โอเค skill อีก skill นะครับเป็นเพิ่มพลังชีวิต สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ่าฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับผม โอเคครับ ตัวต่อไปนะเป็นอิซานะนะครับผมเป็นว่องไวไฟนะ โอเคครับผม อ่า อ้าว เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับผมก็อาจจะมีอาการแบบ อย่างนี้หน่อยนะครับ โอเค ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง สี่ วินะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ buff สี่ วิ อ่า stun damage สามสิบหก เท่านะครับ อีก skill เป็นเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยสิบ อ่า สิบ วินะครับผม แล้วก็เป็นเพิ่มความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ วิ ขอดูจุดยืนก่อนนะครับผม ระยะโจมตี สองร้อยแปดสิบ อ่า ค่อนข้างที่จะใกล้เลยนะครับ โอเคครับ ไมกี้ยืน แปดสิบ นะ ตัวต่อไปครับ อ่า คาคูจังนะครับ หรือว่าคาคูโจนั่นเองนะครับ อ่า เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ ฟื้นฟูพลังชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อีก skill ก็จะเป็นสร้างความเสียหายนะครับ สามสิบ เท่า อ่า กระเด็นนะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็น ทาเคมิจินะครับผม อ่า ยกเลิกผลลัพธ์ อ่า ด้านลบ อ่า ต่อเนื่องของศัตรู สี่ วินะครับ เพิ่มอัตราการต้านทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ อ่า สร้างความเสียหาย ยี่สิบแปด เท่านะครับ ลด อ่า ระยะโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ ลดความแม่นยำของ อ่า ทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะครับ ซึ่งในรอบนี้ตัวที่เก่งที่สุดก็จะเป็นไมกี้แล้วก็ อ่า อีซานะนะครับผม ซึ่ง ก็มารอลุ้นกันนะครับ ไอ ดี นี้ตั๋วกาชา หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบนะ ก็มาดูกันนะครับผมว่าจะได้สักตัวหรือเปล่านะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดด้วยนะครับผม โอเคไม่ต้องลีลามากนะครับ มูลชุดฟ้านะครับผม เราต่อไป บาวโต้ขึ้นนะครับ เจมนักเวทนะครับผม โคนี่บิดลูกโป่งนะครับ โอ้บาวร็อกนะครับผม อ่าขอเล็งไปที่ไมกี้แล้วกันนะครับผม โอเค บาวเทพประยุทธ์นะครับผม ดารุมะ ต่อไปครับ ฮิเมะนะครับผม ฮิเมะอีกแล้วนะครับผม โอ้โห รถขนแอปเปิลแดนิสนะครับ ทหารยามไม้ไมกี้หรือเปล่านะครับ แฮร์รี่ฮันนี่นะครับ ต่อไป หนุ่มหมัดเมานะครับ โอ้ลูกเสือเมอรี่นะครับ เอาผมลืมดู combo เลย อ่า เดี๋ยวเหลือสักสี่สิบใบเดี๋ยวไปดู combo นะครับ เอ้ย มันจะไม่มาจริงเหรอ ไอดีใหม่เลยนะ พวกผมเพิ่งสร้างไอดีนี้ โอเคครับ อ่า เป็น โอ้โห สร้างร่างโคลน โอ้โห คอมโบอย่างกึ่มเลยนะครับผม โอ้ ผิดหวังนะครับผม คอมโบแบบ ไม่มีคอมโบเลยนะ แบบเป็นซ่าล่างโคนเฉยๆนะครับ ทำไมล่ะ อ่า มีโอกาสสูงที่ผลิต Ranger พร้อมกันสองตัวด้วยปริมาณแร่หนึ่งตัว อ่า แต่ความสามารถเก้าดาวมีเฮือกสุดท้าย โอ้ ทำไมแบบ โอ้ ผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ คอมโบแบบเนี้ย มันใช้ได้ไม่ค่อยจะดีนะครับผม โอ้สเลดนะครับผม เอาไงดีเนี่ย ไอดีนี้ ถ้าไม่มาจริงก็คงต้องใช้รูบี้นะครับผม โอ้โห สักตัวเฮ้ยพี่เอ้ย โอ้โห โอเคครับ รูบี้เลยแล้วกันนะ ไอดีนี้ตอนแรกผมกะว่าผมจะใช้แค่ตัวกาชา นึกว่ามันจะได้นะครับผมก็เลยจะดองรูบี้นะ บัตเต็ดนะครับ โอ้โห ไม่มีตัวในตู้หรือเปล่าครับเนี่ย โอเคครับ รอบต่อไปนะ โอ้แกะฟันดาบนะครับของตัวของเดือนที่แล้วนะ เรียบร้อยครับ รอบที่สอง โอเคครับ รอบต่อมา สักตัวเฮ้ย โอ้โห ผมก็ยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้หรือเปล่าเนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะครับ อ่า มาลุ้นต่อครับผม ผ้าคลุมชมพู โอ้ฮิเมะอีกแล้วนะครับ ฮิเมะนี่เป็นอะไรกับผมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับผม ไอดีป้ายเหลืองก็เอาไม่อยู่นะครับสำหรับโคลาโบนี้ โอเคครับผม แล้วก็ ไปเจอกันต่อที่ ไอ ดี ต่อไปแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี นี้นะครับ ก็มาดูกันนะว่า จะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับผม ไอ ดี นี้ ถ้าตั๋วกาชาออกก่อนรูบี้ผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่าผมอยาก ดองรูบี้ไว้นะครับผม โอเค เพราะว่าผมจะทำ ไอ ดี ดองนะ โอเคครับผม รอบนี้ ไอ ดี นี้นะครับ ตั๋วกาชาเจ็ดสิบเจ็ดใบนะครับ จะมาสักตัวหรือเปล่านะครับผมก็มาดูกันนะ โอเคครับ อย่างรวดเร็ว ทันใดนะครับ เพราะว่ามี หลาย ไอ ดี นะครับผมที่ผมจะเปิดนะ ไม่รู้ต้องแบ่งเป็นสองคลิปหรือว่าคลิปเดียวนะครับ รถขน รถขนแอปเปิลนะครับ โอพีโก้ริมหาดนะครับ โอแดนกรรมการแจกใบเหลืองนะครับ อ้าวคาคุโจมาครับผมหนึ่งตัว โอเคครับ รูบี้ผมไม่ใช่แล้วนะ ผมจะดองครับผม มูนกีตาร์นะครับ อ่าเราต่อไป มูนนักท่องเวหานะครับ ลีอานักบัลเล่ เราต่อไปครับ อลิสขาล็อก หรือว่าผมใช้รูบี้ดีอะ ดอง เราดองแค่เรนเจอร์ก็พอนะครับ รูบี้ไม่ต้องดองก็ได้นะ เปิดทุกเดือนนะครับผม โอเคครับ โอ้โห อย่างก่ำเลยนะครับเอาจริงอะ โอ้กบ โอเคครับ อ่า เดี๋ยว มันมีอีกสามร้อย ไอดีเมื่อกี้ผมลืมเล่นนะ อ่า ป้อมมาเป็น อ่า ฮีนะนะครับผม โอเค อ่าสามร้อย ruby โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเล่นสามร้อย ruby กันนะแล้วก็ตัดกลับมาตอนที่ผมไปสุ่ม ruby แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็มาต่อนะครับผมตอนนี้ ruby ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ พันหกร้อย นะครับถ้าผมรับนะ ก็จะเปิดได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับผม โอเคก็ อ่าถ้าได้ไมกี้หรือว่าอิซานะก่อนผมก็จะพอนะเพราะว่ามันเป็นการ เก็บ ruby ไว้โคโลโบหน้าบ้างนะครับผมไม่จำเป็นต้องเปิดรอบนี้หมดนะโอเคครับผม ก็ขอเป็นไมกี้นะครับ ไมกี้หรือไม่ก็อิซานะก็ได้เอามาสะสมเฉยๆนะครับไปดีป้ายเหลืองผมนะ อมยิ้มฟักทองไปก่อนแล้วกันโอ้โห double อมยิ้มนะครับ เทพซุด โรบินฮูดโลโอ้โห ผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> มันเกลือพอๆกับโคลาโบดิจิมอนเลยนะ ผมว่าไม่ใช่ละแบบนี้บาวประยุทธ์ครับสลียุหินคีย์บอร์ดลูกโป่งสิงโตขี้ขาด โอฮิเมะมาอีกแล้วนะครับโอ้ผมว่าไม่ใช่แหละถ้าพันห้า ruby ไม่ได้นี่ผมว่าเกินไปนะ อ่า โอ้โห ไอ ดี ที่ผมแบบไม่มี ruby แบบไม่ใช่ ไอ ดี สมัครใหม่ผมต้องไปรอเพิ่ม rate นะครับ รถเข็น โอ้โหนักข่าว เชิญแดเนียล โอ้โหตัวตลก โอเคครับผมรอบสุดท้ายนะ ผมว่าต้องไปรอเพิ่ม rate จริงอะ มันเกินไปนะครับผม กรรมการใบเหลืองเรือเป็ดฟองสบู่บัลเล่ เสื้อคลุม ไม่มีสักตัวเลยนะครับผมรู้งี้เก็บ ruby ไว้ดีกว่านะครับผม รู้ไงไม่เท่ารู้งี้นะครับโอเค อ่า ตัวเอาตัวมาตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเอาคาคุโจโอเค แล้วก็คิ คิซากินะครับผม โอเคก็ ไปกันต่อที่ ไอ ดี ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมยังเหลือ ไอ ดี ป้ายเหลืองประมาณสอง ไอ ดี นะ โอเคครับผม โอเคครับผมก็มาต่อ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี อ่า เขาเรียกว่าไง ไอ ดี ดองไทจีผมนะครับผมก็ ruby อาจจะไม่ใช้นะก็รอดูสถานการณ์อีกทีแล้วกันนะครับ ถ้าใช้จริงๆก็ยันการันตีเลยนะ หรือผมจะลุ้นการันตีดี โอเคขอลองตัวกาชาดูก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่อยากเสี่ยงนะโอเคครับ อ่า มาดูนะครับผมสามสิบใบนะ ไอ ดี นี้ผมสร้างเมื่อตั้งแต่รอบดิจิมอนแล้วเพราะฉะนั้นก็ ตัวกาชาก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับผม โอ้ทหารยามไมกี้นะครับ โอเค โอแชมเปญนะครับผม เอาต่อไป เลือดร้อนบราว สักตัวเฮ้อพี่เอ้ยอินเดียแดงนะครับ โอ้โห หมดกันละมั้งเนี่ย เอาไงดีเอ่ย คงต้องไปให้สุดนะครับผมยันการันตีได้เลยนะไอดีนี้ ถ้าออกก่อนก็พอนะครับผมผมไม่เปิดสุดนะ เอ่อโอ้ยทาเคมิจิ เอ่อ ต่อแล้วกันนะครับผมผมขอไมกี้หรือไม่ก็อิซานะผมพอเลย หูชุดฟ้าครับ ลูกเสือเมอรี่ เสียงอ่า อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับมาสุ่มต่อกันดีกว่านะโอเคครับเมื่อกี้ก็เป็นรถไซเรนเสียงผ่านไปนะครับ กิโมโนตอไม้ ริมหาดนักท่องเวหาคนตัดไม้ ไซมอนโอ้ โอ้หนักใจแล้วนะครับทาเคมิจิมากแล้วกันนะครับผม โอเค ไปครับ มิโกะกรรมการใจใบเหลือง ฮอรัส สักตัวเฮ้ยพี่เอ้ยไม่เกี้ยไม่มาสักไอดีเลยนะครับผม โอ้เจ็ดร้อยสุดท้ายนะครับยังไม่สุดท้ายสิยังมีอีกสามร้อยนะครับเดี๋ยวต้องไปเก็บด่านนะ อ้าวอ้าว โอ้โหอ้าวมาแล้วครับผม ผมว่าผมพอดีกว่านะครับผมเอาแค่นี้พอนะ โอเคครับก็มีไทจินะครับผมอย่างละตัวแล้วก็มีมันจิโร่ครับแล้วก็เป็น อ่า ตัวอะไรอ่ะทาเคมิจินะครับผมแล้วก็คิซากินะ คิซากิโอเคครับผมเรียบร้อย ไอ ดี นี้ ไม่ต่อละครับผมพอดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็ อ่าไปต่อกันอีกสัก ไอ ดี แล้วกันนะครับผมเป็น ไอ ดี สุดท้ายนะของคลิปนี้นะครับผม โอเคครับผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมก็เป็น ไอ ดี อ่ายามาโตะนะครับคู่กับทาเครุนะครับ double เลยนะ ตอนนั้นผมแบบจะเปิดกาชาหาแบบไทจินะครับแต่มันมาสองตัวนี้นะโอเคก็ มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม มีตั๋วกาชาอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกใบนะครับแล้วก็มีรูบี้อยู่สี่ร้อยเพราะฉะนั้นก็ ตั๋วกาชามาไวก็อาจจะเปิดเกียร์นะครับผมโรบินฮูดนะครับ อ่ารอบต่อไปครับ มูลมังกรครามนะครับส่วนตัวผมว่าโมเดลมันค่อนข้างที่จะเท่เลยนะแต่ว่า ตัวมันไม่เก่งนะครับโอเคสิบใบสุดท้ายนะครับผม มาไซมอนนักบู รอบสุดท้ายครับสำหรับตัวกาชามงอัปลักษณ์นะครับ อ่าเกียร์เหรอ ไทยากิ อืมโดนแน่นอนท่าแสงผมว่ามันก็ work อยู่นะ เพราะว่าท่าแสงยังไม่มีโดนแน่นอนเลยนะครับ อ่าเกียร์ช่องท้าย ก็ ค่าปกตินะครับผมว่าต่างหูอิสนะดีสุดนะต่างหูคาคุโจมัน มีลดความเสียหายอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค อืมโอเคครับผมเปิด Ranger นะสามร้อยครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไร มามูลผีจีนครับ เสื้อคลุมพูด โอ้โหซูเปอร์ลีโอนาร์ดถ้ามาเป็นกบแปดดาวเก้าดาวนี่ผมดีใจมากเลยนะซีแคลปนะครับ เวทแวมไพร์เอลเจมแวมไพร์นะครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมคงไปตัดสินใจอีกทีว่า ไอ ดี อื่นๆที่ผมใช้ทำคลิปก็จะเปิดหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงเปิดแหละโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เวลาครับผม สวัสดีครับผม โอเคครับผมก็เป็นคลิปแถมนะ ก็ในอ่าคลิปแรกที่ผมเปิดไปผมไม่ได้เอาใส่ไปด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น สามร้อย ruby ยังมีลุ้นนะครับไอดีนี้มาลุ้นกันนะครับผม ปั๊บครับผมโอต่อไม้โอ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 โหโอ้โหเรียบร้อยครับผม อย่างน้อยก็มีแซลลี่หมวกแดงให้ผมชื่นชมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปแถมนะครับผม